สวัสดีครับ ผม pronet นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับจากผู้ใช้งานจริงนะครับ flightscope mevo plus flightscope mevo นะครับตัวนี้นะครับเป็น Launch Monitor นะครับรุ่นจิ๋วเลยนะครับ ที่ราคาจับต้องได้นะครับ แล้วก็มีพารามิเตอร์นะครับที่สำคัญสำคัญมากมายนะครับ ที่จะทำให้นักกอล์ฟเนี่ยครับสนุกต่อการเล่นกอล์ฟนะครับ ทั้ง indoor และ outdoor นะครับ การวัดระยะการจับระยะเนี่ยค่อนข้างแม่นยำเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องดูแต่เรื่องของ carry ซะมากกว่านะครับ เพราะว่า เรื่อง total หรือว่าการ roll ลูกหรือการวิ่งของลูกเนี่ยก็ อาจจะไม่ได้วิ่งไกลมากเหมือนสนามปกตินะครับ เลยดูเหมือนระยะของเขาเนี่ยจะสั้นไปสักเล็กน้อยนะครับ ให้เราดูที่ carry เป็นหลักแล้วกันนะครับ และยังมีพารามิเตอร์นะครับอีกมากมายเลยนะครับ ที่อยู่ในเครื่องนี้นะครับที่เราเอาไว้ฝึกฝนนะครับ เพื่อที่จะไปออกรอบเล่นกับเพื่อนได้อย่างสนุกสนานนะครับ เพื่อที่จะทำให้เรารู้ว่านะครับ flight บอลของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เวลาเราเผื่อหรือเวลาเราคุมบอลเนี่ยครับเราจะได้คุมได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โอเค ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับ เราเข้ามาด้านในของ flightscope mevo plus กันแล้วนะครับ นี่ก็จะมี Data ต่างๆ มากมายเลยนะครับ อันแรกที่เราเห็นนี่ก็คือ Carry นะครับ ก็คือจุดตกนะครับ Club Speed นะครับ ก็คือความเร็วของหัวไม้นะครับ Ball Speed ก็คือความเร็วของลูกบอลนะครับ แล้วก็ Launch V ก็คือ Launch Vertical นะครับ ก็คือแนวตั้งนะครับ ที่ลูกเหินขึ้นจากพื้นดินนะครับ แล้วก็อีกค่านึงที่สำคัญเลยก็คือ smash นะครับ ว่าเราเนี่ยสามารถตีได้เข้าจุดกึ่งกลางหน้าไม้แค่ไหนนะครับ และมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ นักกอล์ฟหลายคนควรจะรู้ก็คือ AOA ครับ Attack Angle ครับ Attack Angle ก็คือ ตีมุมกดมุมเสยนะครับ เหล็กนะครับก็จะตีกดครับ driver จะตีเสยนะครับ แล้วก็มี Launch H นะครับ Launch Horizontal ก็คือบอลเนี่ยครับสตาร์ทไปทางไหนนะครับ สตาร์ทซ้ายก็ L สตาร์ทขวาก็ R นะครับ ทำให้เราเนี่ยได้จินตนาการหรือว่าเห็นว่า flight บอลของเราเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงนะครับ Spin axis ก็คือแกนหมุนของลูกนะครับ ว่าหมุนไปทางไหนหมุนซ้ายก็อาจจะเป็นลูก draw นะครับ หมุนขวาก็ fade นะครับ โอเค นี่ก็มี ก็จะมี Data ประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ Lateral ครับ ก็คือซ้ายขวาครับ ซ้ายก็ L ขวาก็ R นะครับ นี่ก็คือเป็นวิวมุมสูงนะครับ ของสนามไดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ ว่าเราเนี่ยตีความสูงเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น grouping ครับ grouping เนี่ยก็แต่ละมันสามารถดูได้แต่ละเหล็กเลยนะครับว่า5บอลเนี่ย pitching 98 เนี่ยไปทางซ้ายทางขวา นะครับ แต่ละคลับเป็นยังไง pitching 987 ไปทางซ้าย ถ้าเหล็ก 6 ออกขวาเนี่ยเราก็ต้องมาเช็คแล้วว่าเหล็ก 6 เราเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็น Data รวมนะครับ ในหน้าจอเดียวก็จะดูง่ายๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเช็คดูแบบตาไม่ลาย อันนี้ก็จะเป็นค่า average นะครับที่เขาคิดให้ว่าอ่ะเราตีมาทั้งหมด 5 บอลเนี่ย average ของลูกกอล์ฟเนี่ยของระยะเราเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็มีต่อไปก็จะเป็นเรื่อง surface type นะครับ ก็จะเป็นความแข็งของพื้นนะครับ ก็จะมี soft medium hard ให้เราเลือกเล่น ตามในสภาพที่เราจะเจอหรือเราคิดว่าเราจะไปเล่นสนามไหนที่มันแข็งหรือว่านุ่มเนี่ยเราก็ได้ซ้อมในลักษณะนี้ได้นะครับ จะทำให้เราเนี่ยรู้จุดตกว่าลูกควรจะวิ่งประมาณไหนได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ flightscope mevo plus นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็แนะนำเลยนะครับไปที่ Flightscope Thailand นะครับ คุณซิ่งนะครับเฉลิมวงศ์นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียวนะครับ Flightscope Thailand นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปติดต่อแกดูได้นะครับ ผมว่าบริการดีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ งั้นผมไปก่อนนะครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย